อย่ารักเหามากกว่าผมอย่ารักลมมากกว่าน้ำอย่ารักถ้ำมากกว่าเรือนอย่ารักเดือนมากกว่าตะวันสุภาษิตบทนี้เป็นข้อเตือนสติสอนใจให้รู้จักเลือกในสิ่งที่ดีกว่าและมีประโยชน์กว่าคือผมน่ะดีกว่าเหาน้ำดีกว่าลมเรือนดีกว่าถ้ำตะวันดีกว่าเดือนในเรื่องของการเลือกนี้อ่า เราอาจจะได้ประสบเข้าสักบันหนึ่งคือจะต้องตัดสินใจเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งการตัดสินใจเนี่ยก็เป็นความลำบากใจอย่างหนึ่งการที่จะตัดสินใจเลือกให้ถูกต้องไม่ผิดพลาดเนี่ยเป็นเรื่องของความฉลาดแล้วก็ประสบะการณ์คนฉลาดนั่นก่อนที่จะเลือกเขาจะพิจารณาประเมินค่าแล้วก็ให้น้ําหนักซะก่อนว่าสิ่งใดมีประโยชน์สิ่งใดไม่มีประโยชน์สิ่งไหนดีสิ่งไหนเลวกว่ากัน แล้วก็รู้จักตัดสินใจว่าอะไรควรไม่ควรยังไงเขาจะรอบขอบไม่ใจเร็วด่วนได้คิดหน้าคิดหลังซะก่อนที่จะตัดสินใจเสมอ